แล้วก็เราก็ร่วมกันสรงน้ำพระ ตามประเพณี ของไทยเรา หลังจากสรงน้ำพระเสร็จก็รับโชคกันไป ทั่วหน้ากัน อย่าลืมว่าใคร ที่ถูกรางวัลตั้งแต่รางวัลที่4ขึ้นไปก็ช่วยกันสร้างกำแพงให้เสร็จ ต่ำกว่ารางวัลที่4ไม่ต้องนะครับ <laughs> แล้วก็กิจกรรมสุดท้ายก็ เป็นการสรงน้ำผู้อาวุโส ปีนี้มีความรู้สึกว่าอาวุโสจริงๆอายุย่างเข้า61มองหน้าทุกคนเหมือนลูกจริงๆ แล้วก็ต้องขอบคุณในการอยู่ร่วมกัน ที่ สังคมขนาดใหญ่ครอบครัวขนาดใหญ่ มีคนเยอะ แต่ไม่มีปัญหาในเรื่องของการอยู่ร่วมกัน นี่คือสิ่งที่ นับว่าเป็น ความหมายของคำว่าครอบครัวจริงๆ ผมคิดว่าคงไม่มี เรื่องที่ทำให้ทุกคนเข้าใจกันทุกเรื่อง แต่ก็คงไม่มีเรื่องที่ทำให้พวกเราต้องขัดใจกันในทุกเรื่องเช่นเดียวกัน พวกเรารู้จัก ในการที่จะอยู่ร่วมกันแบบ ประนีประนอมแบบมีความสุข สุดท้ายมันก็ทำให้ หน่วยงานทำให้องค์กร ทำให้โรงเรียน เดินหน้าไปอย่างมั่นคง ด้วยฝีมือพวกเราทุกคน เมื่อกี้ก็นั่งคุยกับ ป้า สุมาลี ต้องใช้คำว่าป้าแล้ว เพราะว่า เริ่มนับถอยหลังแล้ว มองไป ในบริเวณมีคนรู้สึกว่าก็ตกใจ เพราะว่า บรรดาเหล่าผู้อาวุโสก็ค่อนข้างจะเหลือน้อยลง เดินออกไปทีละคนสองคนเรื่อยๆจนกระทั่งเหลือแต่ลูกๆที่จะเป็นเจ้าของโรงเรียนของเกษตร แต่ก็ อันนี้เล่าด้วยความรู้สึกจริงๆว่าเดิน ไม่ว่าจะใครก็ตามที่เดินออกไปก็เดินออกไปแบบมีความมั่นใจ ในการที่เห็นพวกเราอยู่ที่นี่ และก็ทุกคน เป็นคนมีความรู้ความสามารถในการที่จะดูแลองค์กร โอกาสวันนี้ เป็นวันดี เห็นท่านรอง พาพวกเราพูด ผมก็นั่งฟังอยู่ ทุกอย่างมีแต่เรื่องดีหมด ไม่ว่าจะเป็น คำพูด ก็ดี การกระทำก็ดี การคิดก็ดี ในเมื่อดีดีหมดแล้วก็ขอให้มันดียิ่งยิ่งขึ้นไป เพราะว่าที่ท่านรองพากล่าวไม่มีอะไรที่ไม่ดีเลย มีแต่สิ่งดีๆทั้งนั้น แล้วก็ในโอกาสที่วันนี้วันเป็นวันมงคล ในฐานะที่เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวเขากสิทธิ์ ก็ขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่พวกเราเคารพนับถือองค์หลวงพ่อที่ดูแลพวกเราโดยเฉพาะอย่างยิ่งเจ้าปู่เจ้าย่าที่ดูแลลูกหลานในบริเวณรั้วชมพูฟ้าทุกคนเสมอมา ก็ขอให้ท่านทั้งหลายที่มีอำนาจมีบุญบารมีทั้งหลายเหล่านี้จงดลบันดาลให้พวกเราได้พบแต่ความสุขความเจริญ พบแต่ความก้าวหน้าในชีวิต พบแต่ความมั่งคั่งในเรื่องของฐานะ และพบแต่ความมั่นคงตลอดไปครับ สวัสดีครับ เสียงเป็น